สวัสดีครับ ผมบริพันธ์ พูลนาคนะครับ Production Director ภูต้นกล้าสถาบันพัฒนาชีวิตคนองค์กรสังคมนะครับ วันนี้เรามาคุยกันในเรื่องของคำว่าวิธีการเริ่มต้นคิดอย่างไรถึงจะมีชีวิตที่จะ slow life นะครับ คือ จริงๆแล้วเป้าหมายชีวิตอย่างที่เคยพูดไปว่าทุกคนต้องมีเป้าหมายชีวิตก่อนว่าเป้าหมายชีวิตต้องการอยากจะมีชีวิตที่สุขสงบนิ่งเย็นจริงๆเนี่ยนะครับ กำลังจะบอกว่าวิธีคิดคือ สมัยก่อนเราอ่านหนังสือตำราพวกประเภทที่ว่า motivate คนให้ร่ำรวยประสบความสำเร็จหรือว่าหนังสือสร้างแรงบันดาลใจอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ เรามักจะเคลิ้มคล้อยตามแล้วก็พยายามมุ่งหวังว่าเราจะต้องรวยจะต้องประสบความสำเร็จในชีวิตให้ได้ พอหันกลับมามองในเรื่องของคำว่า slow life เนี่ยนะครับ ความรวยมันไม่ใช่เป้าหมาย ความรวยมันไม่ใช่ที่ตั้งของคำว่าจุด slow life ของชีวิต จริงๆแล้วนะครับ เอารอดไว้ก่อน เป้าหมายหลักคือเอายังไงให้ชีวิตรอดไว้ก่อน ปราศจากหนี้สินหรือหนี้สินน้อยที่สุด อ่า โอเค หลักคิดอย่างนี้ใช้ได้ หรือพออยู่พอกินอย่างมีความสุขได้ อ่า โอเค อย่างเงี้ยได้ แล้ว หน้าที่การงาน ไม่ต้องพลุงพลังอะไรมากมายนัก ตอนที่ผมตัดสินใจ เอ่อ ประกาศอิสรภาพ ตอนนั้นผมเป็นผู้บริหารองค์กรเอกชนแล้วนะ แต่มันไม่ใช่วิถีทางการดำเนินชีวิต ไม่ใช่ว่าคนที่ทำงานตำแหน่งหน้าที่การงานใหญ่โต เอ่อ ไม่ดีไม่ใช่อย่างนั้นนะ หมายความว่ามันไม่ใช่จุดหมายปลายทางของชีวิต เราอยากจะมีชีวิตที่สงบสงบนิ่งเย็นมากกว่า เราก็เลย เอ่อ วางเป้าหมายอย่างชัดเจนว่าเอารอดไว้ก่อนเป็นอันดับแรก ถึงแม้จะไม่รวยมาก เอารอดไว้ก่อน พออยู่พอกินได้ และมาใช้ชีวิตได้อย่างเรียบง่ายได้ สำคัญนะครับ ทำยังไงให้ชีวิตรอดก่อน หนี้สินน้อย มีก็อาจจะน้อย สามารถหมุนไปได้ แล้วก็ สงบนิ่งเย็นได้ไว ขอคิดเป็นอันดับแรกว่าให้รอดไว้ก่อนกับชีวิตนี้ครับ